สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง เป็กพาวชวนชิวอ่าสวัสดีครับวันนี้จะมาโชว์แล้วน้องพาว
เล็กพาวชวนชิว
มาเลยครับ
โชว์หมากเก็บค่ะ
มาเก็บของเกม Squid Game
ควิด แต่ไม่เหมือนนะ อันนี้เป็นโซ
แต่เหมือนเป็นโซ่ของท้องใจ
่ เป็นโซ่แบบน่ารัก
น่ารักมากเลย
นี่มีสายลุงด้วย
โอ้โหไม่สายลุงแน่โอ้โห เอ้า ก่อนทำต้องให้เพิ่มพลังก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมเอาละครับ ดูดนมวันนี้ชีวิตจิตแจ่มใส
โปรโมท
โฟร์โมสรสช็อกโกแลตครับ ดูดมาแล้วเก้าปีกว่า โอ้โห ฟินฟินครับแข็งแรงไหมครับ โชว์กล้ามให้ท่านผู้ชมหน่อยครับแม่ พลังมาแล้วครับ เอ้า โชว์กันเลยครับ
เริ่มเลย
เอาละครับ
เอาสีสุ่ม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 
อ่า หยิบมาเลยครับ
สีนี้
อ่า มาเลย
สีนี้
อ่าอะไรก็ได้ครับลูก
เอ่อแล้วก็ สีนี้
เอาละครับ มีสามสีแล้วนะครับสีที่สี่นะครับ
ก็สีนี้
แล้วก็สีที่ห้าสุดท้ายนะครับ
แล้วก็สีนี้
เล่นแม่ห้าแม่ห้าใช่ไหมเขาเรียกแม่ห้าใช่ไหม
ใช่
อ่า มีโซ่ห้าอัน
อุ้ย นี่สีสวย
แต่เด็กผมก็เล่นนะครับ ตอนเด็กผมก็เล่นนะครับ แต่ว่า
เล่นกับแม่
เล่นกับแม่ อันนี้อ่ามาครับมาโชว์นะครับ
หนึ่งสองสาม
แม่หนึ่งมาแล้วครับเอาละครับ โชว์ครับวับไงครับ ฝึกมากี่ปีครับเนี่ยสามสิบห้าปีนะครับ
อะไรเก้าขวดเอง
เอาเพิ่งฝึกเก้าขวดนะครับเก้าขวด
เก้าขวบ
เก้าขวด
ไม่ใช่เก้าขวดนะ
แม่หนึ่งว่าโอ้โหไม่ได้ครับ แม่ไม่
ได้
ได้แล้วอ๋อได้ได้โอ้โหโอ้โหไม่ได้ครับ นี่ฝึกมานานเลยครับ คุณพาว
นานแล้ว
นานแล้วโอ้โหทำได้แค่นี้เลยครับฟึบโอ้โห
หนึ่งวิ ฝึกมานานแล้วหนึ่งวิ
อือไม่ได้ครับ อือเหมือนท่านผู้ชมมาดูเลยครับ เนี่ย โอ้โหปาผ่านไป ไม่ได้ไม่ได้แล้วครับ
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
เออผ่านไปแล้วครับเปลี่ยนแม่สองแล้วครับท่านผู้ชมคงเบื่อแล้วครับเนี่ย
โอเคแม่สองแล้ว
โอ้โหแม่สองนี่ดีไหมครับมีกี่แม่ดีครับชีวิตของป้าป้ามีกี่แม่ครับ
เอ่อแม่หนึ่งพอ
มีแม่หนึ่งแม่หนึ่งก็พอแม่สองดีกว่าอย่ามีสองคน
เอ้า เอา
โอ้ย
ยังไม่เสร็จแม่สองเลย
มีไหมอ๋อยังเสร็จแล้วผมไม่ได้สองไม่ได้ดูครับเป็นบทคำ
ยังยังยังไม่เสร็จแม่สองเลยได้แม่สามซะแล้ว
เอาละ แม่สามก็มาว้าความใฝ่ฝันของเราเลยท่านเนี่ยแม่สามคนนะ
มีแม่ห้าด้วยนะ
แม่ห้าเดี๋ยวโอ้ ฟินจริงๆชีวิตใฝ่ฝัน
ถูกใจอ่ะ
ถูกใจมากเลยมีแม่ห้าด้วย นี่แม่อะไรเนี่ยแม่อะไรเนี่ย
ได้แล้ว แม่สอง
แม่สองไม่ได้สนใจสนใจแม่ห้า
อ๋อได้แม่สองแม่สามต่อ
แม่สามโอ้ยดีดีนะแม่สาม เฮ้ยแม่ ก็ดูแลกันในปลาตั้งมา
ได้แล้ว
ได้แล้วครับโอ้โหเก่งมากเลยครับแม่อะไรครับเนี่ย
อันนี้อันนี้ยังไม่ครบ
ขอแม่ห้าเลยนะครับเป็นแม่ห้าได้ไหมฮะ
อ่ะแม่สี่ก่อน
แม่สี่ก่อนนะแม่สี่โอ้แม่สี่ก็ฟินนะอุยศรามชอบนะมีแม่สี่
อะไรนะ
ป้าครับผู้เล่นลูกได้ตอบไป
อะไรนะ
มาลี
ได้ยินว่าอะไรแปลกๆนะได้ยินว่าชอบมากอะไรสักอย่างนี่แหละ
ได้ยินอ๋อ ชอบมากเออ
ได้แล้วแม่สี่ต่อแม่ห้า
แม่สี่ แม่เอาทำไมก็หยิบมาผิดนะครับเนี่ย
เอาอีก